สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินไหมเธอนะคะ นำยำสูตรน้ำปลาร้ามาฝากค่ะ รับรองวันนี้รสชาติแซ่บแน่นอนเลยนะคะ เรามาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยดีกว่าค่ะนะคะ เริ่มจากเตรียมต้นหอมนะคะ ผักชีพริก หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ แล้วก็มะนาวค่ะ เครื่องปรุงตามนี้เลยนะคะ จดแล้วไปทำกันเลยค่ะเตรียมหมูยอด้วยนะคะ เมื่อเตรียมอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการที่เราจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป หนึ่ง ช้อนชาก็พอค่ะ แล้วก็เริ่มจากการเตรียมกุ้งนะคะ เอาลงลวกแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาหมึกค่ะ ลวกแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเขาเหนียวค่ะแค่นี้ก็พอนะคะ แล้วก็ต่อด้วยหมูสับค่ะ น้ำเดือดๆนะคะ ลวกแป๊บเดียวค่ะ นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหมูยอค่ะ วันนี้เราจะใช้หมูยอเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าแอดมินชอบค่ะ หลังจากนั้นมาปรุงกันเลยค่ะ เริ่มจากการใส่น้ำปลา และที่เด็ดสุดน้ำปลาร้านะคะ น้ำตาล แล้วก็มะนาวค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลเขาละลายค่ะ ใส่เปลือกมะนาวลงได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูสับนะคะ หมูยอ ปลาหมึก แล้วก็กุ้งของเรานั่นเองค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะยังไม่หมดค่ะ ตามด้วยพริกตามชอบนะคะ วันนี้ใช้พริกเขียวค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ใครที่ชอบรสชาติอร่อย เผ็ดๆนะคะ แล้วก็สีสันสวยงามใช้พริกแดงได้ค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วสุดท้ายเรามาเติมน้ำมะขามเปียกค่ะรสชาตินี่กลมกล่อมมากๆนะคะ โอ้ย น่าทานมากๆเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมแล้วก็ผักชีเล็กน้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้ อร่อยมากๆจริงๆนะคะ อยากให้ลองทำดูค่ะ คนส่วนผสมนะคะ ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ลองไปทำดูนะคะทุกคน รับรองได้เลยว่าจะติดใจแน่ๆนะคะ นี่ ถ้าชอบสูตรนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกินไหมเธอไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีสูตรเด็ดๆมาฝากทุกคนอีกแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ